แน่นอน บ่แม่นสิเขาแค่บ่เนาะ
เอาละครับพี่น้องครับเพิ่นหว่านลงไปแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็เกือบทายบ่ทันอีกแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อ มองเก่าครับพี่น้องครับมองเพิ่นมันหมานมือนั่นล่ะครับพี่น้องครับอยู่ปากทางเข้าบ้านขามป้อมนะครับพี่น้องครับทางเข้าบ้านขามป้อมนี่แหละครับทางเข้าไปในบ้านขามป้อม ทางเข้าบ้านขามป้อมตำบลสร้างถ่ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะมาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆเลยครับ ห่าวเขามาแล้วครับพี่น้องครับห่าวเขามา
มิดจริงๆ
ห่าวเขามา มิดเลยบ่ครับบ่ดิ้นบ่ตื่นเลยบ่
บ่บ่มีหยังดอก
ห่าวเขามา ห่าวเขามา ห่าวเขามาพี่น้อง ห่าวเขามาแล้วก็หมุนแห เอาหมุนเนี่ยโอ้โหเห็นดินอยู่พี่น้องเห็นดินอยู่เอาเอาละมานี่ เห็นดินอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นผมเนี่ยเห็นเมื่อกี้ดินดุกดิกดุกดิกอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ โอ้ หมุนมาหมุนมาหมุนมาอ้าวถือว่าได้อยู่ปลาคอ พี่น้องครับได้ปลาคอกับปลาเข็งครับนั่นบ่ครับปลาคอตัวนั้นบ่ เอออ้าวถือว่าหมานอยู่ตัวนี้ อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นปลดครับบาดนี้
เขาบอก
อ้าวตามมามาเบิ่งพี่น้อง ได้ปลาคอครับหมองหมานหมองนี่แหละครับหมองปลาหลายบ้านขามป้อมครับพี่น้องครับบ้านขามป้อมอำเภอเขื่องในโอ้ปลาคอครับพี่น้อง ตัวกำลังพองามๆเลยพี่น้องกำลังดีๆเลยครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอดหมานคือกันตัวเจ้าก็ได้ มาหมานพี่น้อง ได้ปลาคอนะครับพี่น้องครับ นั่นล่ะครับหมานหมานหมาน ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวกับปลาหมอหนึ่งตัว เอาละพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งวิธีปลดเพิ่นพุ่นละมองเพิ่นเอาใส่เพิ่นเอาไว้ได้หลายแล้วบ่ครับเนี่ยหั่น
บ่
โอ้ได้เติบหนึงได้เติบหนึงพี่น้อง
แรงนะ
เออพอได้กินแรงพอได้ปนเนาะครับเนาะ
มันก็ได้ปน
เออพอได้ปนแรง
จับมันเนี่ยมันสิ
ฮะ
เห็นบ่
นี่แหละครับเป็นวิธีของชาวบ้านนะครับพี่น้องในการ ทำมาหากินนะครับหว่านแหหาปลานะครับพี่น้อง
สองตัวเนาะ
บ้านขามป้อม ตำบลสร้างถ่ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีผลอยู่ในผลมันก็ได้ปลาคอแหละครับพี่น้องครับ ปลาเข็งนี่คือจับออกครับ แยกกันไว้บ่โอ้มองหันนี่สิสิใส่แตะปลาคอบ่
บ่จะไปใส่เบ็ดครับ จะไปใส่เบ็ด
โอ้ปลาเข็งนี่เอาใส่เบ็ดบ่
แม่น
ตัวใหญ่ๆจังซี่นี่บ่
แม่น
ปลาหยังมันกินครับไปใส่เบ็ดโอ้ปลาข้าวเลยบ่เนี่ย
ปลาข้าว แม่น
โอ้คันถือนี่คือปลาข้าวใหญ่เลยแม่นบ่ครับ
ข้าวเลยนั่นบ้านมันได้สองตัว
บ่จักโลครับตัวละจักโล
ตัวละโลโลกว่าครับ
โอ้ได้ปลาขาวเพิ่นเอาเพิ่นสิเอาไปใส่นะปลาเข็งนะครับพี่น้องเพิ่นจะไปใส่เบ็ดตอนนี้ก็อ้อหมานล่ะครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื้อว่าจังไดก็พ่อใหญ่
โอ้ยว่าถึงเพิ่นไฟเข่งหรอกไฟเข่ง ก็ละบอกเพิ่น
<laughs> อ่ะเพิ่นหมานนะครับพี่น้องครับพ่อใหญ่นี่ อ่ะพ่อใหญ่แอล อ่าพ่อใหญ่แก้วบันขามป้อมนะครับพี่น้องครับอ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งไม้เพิ่นสิว่าให้เบิ่งไม้เด้อบัดนี้